ยังคอยที่ซอยเดิมนะคะกับผลงานเพลงของเก่าๆนิดนึงนะ
สวัสดีครับขณะนี้เวลา ศูนย์ศูนย์จุดสี่สอง น สิบห้ามคหกแปด
ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น เลิกงานตอนเย็นกันค่อยเป็นเหมือนดังวิมาน
สุขตามประสา คนบ้านทุ่งก็คงมาเจอกัน แต่พอเจ้าลาไปบ้านช่วงสงกรานต์มีอันเงียบไป
ตกลงกันไว้ พอวันใดค่อยไปมาให้มัน เก็บเงินช่วยกันสิ่งที่ฝันนั้นคงไม่ไกล
เดินผ่านมาครึ่งหวังน้องจะพังมันแล้วหรือไร ทุกวันพี่เริ่มหวั่นไหว หรือน้องทิ้งใจเพราะพี่ลำเค็ญ
ผ่านลานเซเว่น เช้าเย็นเห็นภาพเก่าๆที่เคยแวะซื้อกับข้าวลวกผักนึ่งปลาแม่ค้ารถเข็น
ลูกชิ้นปากซอย เดินเกี่ยวก้อยทุกเช้าเย็น ภาพเก่าพี่หลับตายังเห็นแต่เดี๋ยวนี้เป็นเพียงฝันที่เลื่อนลอย
ความฝันน้อยๆอายยังคอยน้องมาสานต่อ อย่าทิ้งให้รอส่งข่าวบ้างเนาะทำไมให้คอย
แม่บังคับน้องแต่งงานหรือทำงานกีดกันน้องกลอย ทุกวันคิดถึงบ่อยๆยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิม
ความฝันน้อยน้อยอายยังคอยน้องมาสานต่อ อย่าทิ้งให้รอ ส่งข่าวบอกน้องทำไมไม่คอย
แม่บังคับน้องแต่งงาน หรือทางบ้านคิดกันน้องคอย ทุกวันคิดถึงบ่อยๆยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิม
อย่าพังความหวังเคยเริ่ม รีบกลับมาเติมฝันเราให้เต็ม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม